Value Game Exchange จ่ายค่าแผ่นเกมใหม่ด้วยเกมเก่า หมดปัญหาเกมราคาแพงที่ vaaluu.com
สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะวันนี้ฮะผมก็จะมาต่อกันพาอีกแล้วนะหลังจากคราวที่แล้วนะฮะผมต่อเจ้าบาบาทอสลูปัดไปนะครับ1:100นะครับที่ผมว่าเฮ้ยมันใหญ่แล้วว่ะ1:100นะกล่อง limited ด้วยนะเฮ้ยกล่อง limited ด้วยนะ ใหญ่นะ ใหญ่ไม่พอเว้ยวันนี้เว้ยผมจะมานี่ครับ กันดั้ม EXIA นะครับกันดั้ม EXIA 1:60นะครับเอาแบบใหญ่ๆไปเลยนะไม่รู้จะใหญ่ขนาดไหนนะผมก็ไม่เคยต่อด้วย1:60นี่ใหญ่ขนาดไหนวะ สูงขนาดไหนไม่รู้นะฮะ ก็เขาบอกว่าระดับจะเป็นมันคงไม่ละเอียดเท่ากับ perfect grade นะฮะแต่น่าจะประมาณ มันเป็น non grade นะฮะ แต่ว่าขนาดสเกลคือ1:60นะฮะเป็นกันดั้ม EXIA ตัวแรกเลยนะฮะ มา เรามาดูกันข้างกล่องก่อนนะฮะ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ศาสนา SA นะครับหน้ากล่องดูข้างๆกล่องฮะ นี่นะก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีเป็น beam saber นะครับแล้วก็มี GN Blade นะครับอาวุธนะครับ ประมาณนี้ นี่ตัวประมาณนี้ นี่ครับ นี่ข้างหน้า อันนี้ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวลองมาดูเปิดกล่องกันดูดีกว่าฮะเป็นยังไง เอาละครับมาเปิดกล่องกันดีกว่า โอ้ย นะกล่องเบิ่มเริ่มเลยเว้ย ชิ้นส่วนก็เบิ่มเริ่มเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดา นะฮะอันใหญ่เหมือนกันนะฮะ พวกนี้นี่อันนี้ เป็นยางฮะ เฮ้ยนะฮะไม่ใช่พลาสติกนะฮะรู้สึกเป็นยางนะอันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมรอ สั่งสีมาฮะสีขัดเงาให้เป็นเหล็กเงานะเดี๋ยวค่อยมาทำสีอาวุธนะครับ หนึ่งถุงนะฮะ นี่จะเป็นส่วนของกรอบอันนี้ส่วนของตัวครับ สองถุง ถุงที่สามครับเป็น multicolor นะครับ อย่างที่4ครับ นี่ก็เป็น Beam Saber นี่ก็เป็นGN Drive นะครับ ถุงที่5ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบของ อาวุธระยะชิดใช่ไหม โล่หรือเปล่า หรือว่า GN Blade ข้างตัวนะครับ หรือว่าส่วนข้างของ น่าจะเป็น GN Blade นะ อันนี้อะไรวะชิ้นส่วนมันโคตรใหญ่เลยวะเฮ้ย รู้สึกดีนะ อันนี้น่าเป็นส่วนแขนกับขานะครับนี่ ต่อไปครับแน่นอนครับส่วนของเท้าฮะมันเริ่มเลยนะใหญ่มาก นะฮะ นี่ครับ นี่เป็นส่วนของเอวฮะแน่นอนครับส่วนของสะโพกนะฮะ นี่เป็นส่วนของนิ้วมือครับนิ้วมือรู้สึกว่า เป็นแบบ perfect grade เลยแบบขยับนิ้วได้นะฮะไม่ใช่แบบว่าเป็นมือ แบบพวก high grade อะไรพวกนี้ฮะไม่ใช่นะฮะ นี่ก็มาส่วนของ ไหล่นะครับ แล้วก็ส่วนของโล่เมื่อกี้ส่วนของโล่ใช่ไหมอันนี้เป็นส่วนของ GN Blade นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับใบประกอบฮะ ก็จะมีอาวุธนะฮะก็จะมีGN Blade GN Sword นะครับ GN Long Blade GN Short Blade GN Beam Saber GM Beam Dagger นะ GM Vulcan นะ GN Shield นะอาวุธของ Gundam Exia ตัวนี้นะครับ ความสูง ตามของจริงนะ 18.3 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก 57.2 ตันนะครับ นี่จะมีไม่รู้ต้องทำสีเพิ่มหรือเปล่านะฮะมันก็จะบอกว่า GN Blade อยู่ตรงไหน GN Beam Dagger อยู่ไหนฮะ GM Short Blade อยู่ตรงไหน GM Long Blade อยู่ตรงไหนนะฮะ GN Beam Saber นะฮะอยู่ตรงไหล่นะฮะ GM Drive นี่อยู่นี่นะฮะ โอเคผมว่าน่าจะประกอบไม่ยากครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะฮะ ชิ้นส่วนมาเป็น3มิติเลยนะ จะมี runner หมดกี่แผงเอ่ยมาดูกันฮะ นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับถ้าเกิดเป็นรวมแผง PC ก็เป็น16นะครับผมว่าชิ้นมันใหญ่อยู่ประกอบไม่ยากฮะ โอเค มาเดี๋ยวผมลองประกอบก่อนแล้วกัน มาลุยลุย ไม่ต้องแยกส่วนชิ้นส่วนแล้วมั้งเพราะผมบอกไปหมดแล้วนะครับเพราะผมว่าคิดว่ามันดูง่ายอยู่นะไม่ต้องบอกแผง runner นี่เป็นอะไรแล้วมา
I'm looking outside my window. I try to see where my life goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of plan. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I kidding, please now? I gotta realize that you. It's really amazing how you got me tripping on you now. Many beautiful faces, but then I go in, I just don't know how. So understand what we could do. Around the world, say to Peru. We lie in bed till it's PM. Eating breakfast when it's dark again. Let us be partners in crime. You and me as Bonnie and Clyde. We'll dance along in the afterglow. We'd be a song on the radio. It's really amazing how you got me tripping on you now. Many beautiful faces, but then I go in, I was struck by you.
Hit me like a ton of bricks. Doesn't matter, weak or strong.
Take your time and do your tricks. All I do is sing along. Yeah, I need you around for brighter light and firmer ground. When you believe in me, love is gonna set me free. Used to be anonymous. Now the world has seen your face. Living life is dangerous, but there's a map for every maze. Yeah, you can be a bird. Tell the stories you have heard and live your life today. It doesn't matter what they say.
I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder, and the clouds are closing in. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold.
I turn my head and hold it high, but it's making me shiver. He's not like you, don't want him to. He's more like the river. Growing stronger. When we're alone, there's no you in the picture. Paint by numbers isn't how I want it to. You see, I know this, but the last days in real life I've noticed. Losing focus, breaking up from our life as we know it. If someone had told me that I will take off and find something greener, greener than gold.
โอเคผมเสร็จเรียบร้อยครับผมกับเจ้า EXIA 1:60 นะครับก็สูงใหญ่เชียวแหละฮะลองมาเทียบกับเจ้าบาบาทอดูปัด1/100ดีกว่าครับ <coughs> 1/100นี่ตอนแรกผมนึกว่าใหญ่แล้วนะโอ้โหเจอเทียบกับเจ้า EXIA 1:60 นี่ ตัวเล็กไปเยอะเลยนะฮะโอ้โหแล้วมาดูตัวประมาณ1:144กันดีกว่านะ นี่ครับ เอา Double O เชียร์ควอนต้ามาเทียบครับนะฮะไล่ระดับกันเลยทีเดียวนะ Double O เชียร์ควอนต้าครับ นะ1:144นะครับ เอาละครับผมก็ทำการตัดเส้นเรียบร้อยแล้วนะก็เส้นก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมากฮะก็มีตามเพราะเส้น มันใหญ่มากนะฮะ ไม่เหมือนกับพวก1:100หรือว่าพวก144นะครับโอเคเรามาดูจุดขยับของเจ้ากันดั้ม EXIA 1:60 กันดีกว่านะครับ นะมาเริ่มที่หัวก่อนนะหัว นะหัวนะฮะ นี่ขยับหมุน ได้รอบนะฮะ ขึ้นลงนะครับ นะแล้วก็ ไหล่ครับไหล่สามารถพับนี้ได้ครับเห็นไหมพับ ขึ้นพับลงฮะ นะแล้วก็ตรงช่วงไหล่ข้างในฮะเรียกว่าไหล่ข้างในใช่ไหมเนี่ยขยับได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะขยับอย่างนี้นะฮะ นะ แล้วก็ขยับหน้าขยับหลังได้นะฮะแล้วก็ตรง ตรงคอใช่ไหมในตรงนี้มันสามารถ ยกขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็น GN Drive นะครับมาดูที่ส่วนต่อไปครับส่วนของ เอว ดูที่เอวฮะเอวก็จะหมุนได้แต่ว่าหมุนได้ประมาณนี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะติดแล้วนะฮะ มันก็จะติดตรงส่วนกระโปรงหลังนะฮะ เนี่ย มาดูที่แขนครับ แขนก็จะนี่ครับพับขึ้น ได้ประมาณนี้นะฮะไม่ได้สุดนะครับได้หนึ่งข้อศอกนะครับ นะแล้วก็หมุนได้รอบนะครับ นะ ยกขึ้น ยกลงนะครับ นะ มือ ก็จะเป็นแบบว่า ขยับนิ้วได้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่ามัน นิ้วโป้งเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์หลุดหายได้นะฮะต้องระวังให้ดีนะตรงนิ้วโป้งเนี่ยนะฮะมันจะมีอาจจะมีสิทธิ์หลุดหายได้เพราะว่าอะไรฮะเนี่ยฮะ นี่ ไม่รู้เห็นป่ะเนี่ยมันสามารถหลุดออกมาได้นะต่อไปมาดูที่ส่วนขาครับผมตอนนี้มาดูที่สะโพกก่อนแล้วกันนะสะโพกเราสามารถหมุนตรงนี้ได้ครับตรงนี้เป็นบอลจอยเนี่ยตรงนี้ เราสามารถหมุนได้นะครับ หมุนได้เยอะเลยนะครับ แล้วขาตรงนี้ก็หมุนได้360องศานะครับ นะอันนี้ก็งอเข่าได้ประมาณนี้ นี่ฮะ คือ EXIA 1ตัวเนี้ยงอได้ประมาณนี้เองนะฮะ ขาเท้านะฮะ ขยับปั๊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 บยกขึ้นยกลง นะแล้วก็ซ้ายขวา หลุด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 นั่นหลุดเลยนะโอเคหลุดออกมาแล้วก็ไม่เป็นไรฮะเราจะมาดูขาโดยเฉพาะขาล้วนๆนะฮะ เนี่ยขยับซ้ายขวาได้นะครับ กระโปรงหลังส่วนใหญ่มันชอบหลุดนะฮะเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีอะไรวะอะไรที่มันยึดให้มันแบบลึกๆอะฮะมันก็เลยแบบว่าหลุดบ่อยนะครับมาดูในส่วนของกระโปรงหน้าครับกระโปรงหน้ามันขยับได้จากเป็นอิสระต่อกันนะซ้ายขวานะฮะ ขยับเป็นอิสระต่อกันนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบคือตรงปกติเนี่ยที่เป็นตัว1:44จะเป็นสติ๊กเกอร์ตรงนี้ฮะตรงนี้แต่นี้จะเป็นแบบพวกเหมือนยางมาให้นะฮะตรงนี้ในตรงสีขาวๆเนี่ยฮะจะเหมือนยางมาให้นะฮะ ดีเลยผมชอบนะตรงส่วนเท้าฮะก็จะมีตรงนี้ที่ขยับได้อีกที่หนึ่งนะฮะตรงปลายเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้เรียกไม่ถูกนะแต่มันขยับได้นะฮะโอเคเรามาดูส่วนที่เก็บอาวุธของเจ้า EXIA ตัวนี้ฮะก็จะมี Beam Dagger อยู่ข้างหลังนะครับ2อันตรงนี้นะครับ นี่ยกขึ้นมาได้หมุนโอ้หลุดอีกแล้วโอ้ หลุดบ่อยจังแล้วก็ขยับไปอย่างนี้ครับนะ อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หยิบทั้งหลังได้นะครับนี่ครับก็จะหันออกมาแบบว่าหยิบอย่างนี้ได้นะฮะเห็นไหม แบบนี้ขยับออกมาหยิบมือหยิบไปหยิบ Beam Dagger นี้ได้ฮะ โอเคจุดขยับของตัว EXIA นี้ก็หมดแล้วนะฮะเราดูที่อาวุธกันดีกว่านะฮะอาวุธอย่างที่ผมบอกนะก็จะมี Beam Dagger 2 Beam Saber 2นะฮะ โอเคครับต่อไปครับ GN Shield ฮะ ก็ โล่นั่นเองนะ ตอบไม่ยากมันคือโล่นะครับ วิธีการใส่นะฮะก็จะมีตัวนี้นะฮะนี่ครับ ใส่เข้าไปที่แขนของ EXIA นะครับ เรียบร้อยครับ รู้สึกมันจะติดนะครับเนี่ยมันจะติดหัวไหล่นิดนึงฮะโล่มันนะฮะ เนี่ยฮะมันไม่สามารถยืดออกมาได้ เราต้องถือประมาณนี้ฮะห้ามถือแบบเสมอไหล่นะให้ถือประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ GN Sword นะครับไม่ใช่ SWOT นะครับ GN Sword นะครับเด็กๆนะต้องเรียกว่า GN Sword นะครับต้องถืออย่างนี้นะเวลาถือของ EXIA นะครับ เราต้องวางงี้นะฮะ ใส่เข้าไปGN Sword งอมาได้ครับนะตามนี้ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะผมจะมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนที่ขาเนี่ยฮะเราสามารถมาใส่ชิ้นนี้ได้ เนี่ยฮะใส่ชิ้นนี้เพื่อทำการยื่นออกมาฮะยื่นออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใส่พวกGN Short Sword และ GN Short Blade นะครับกับ GN Long Blade ได้นะครับที่ เขาเรียกว่าสะโพกซ้ายและสะโพกขวานะฮะสองข้างสองฝั่งนี้ เอาละครับผมจะทำการใส่ Long Sword นะเอ้ย Long Blade กับ Short Blade นะที่สะโพกนะฮะ โอเค ยกแขนขึ้นนิดนึง ทำการแกะออกฮะ มันจะมีร่องแกะ โอเคฮะเราก็ทำการใส่สระเข้าไปโอเคฮะแล้วเราก็ใส่อันนี้เข้าไปครับ นี่ครับเราจะวาง Short Blade ได้นะครับแปะ Short Blade ได้นะฮะแต่เขาบอกว่ามันก็ไม่แน่นมากอะไรมากมายแล้วฮะ นะ โยกได้อยู่นะฮะ หลุดได้นะแต่ก็ดึงออกมาก็หลุดได้แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดเราไม่แตะมันก็ไม่หลุดแล้วฮะเรียบร้อยครับนะ ดาบเยอะเหลือเกินนะทั้งตัวนะมี1เล่ม2เล่ม3เล่ม4เล่ม5เล่ม6เล่ม7เล่มนะก็เป็น Seven Sword ได้เหมือนกันนะ เรียบร้อยกันไปครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า EXIA 1:60 นะครับของผมนะฮะก็ โอเคผมว่าโอเคนะเป็นหุ่นที่ มันใหญ่ดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันเหมาะการเล่นนะฮะการจัดท่าทางต่างๆนะฮะ ตัวมันแบบว่าจับขนาดมือไม่แบบ ไม่กลัวหักนะฮะสำหรับผมนะผมไม่กลัวหักเท่าไหร่ไม่เหมือนกับพวกตัวเล็กๆที่แบบว่ามันรู้สึกจะกลัวหักนะฮะ ดูฮะเทียบกับบาบาทอสอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไซไล่นะฮะ จุดขยับต่างๆก็แน่นดีนะฮะไม่แบบว่ามันก็ยังแข็งมันแข็งแรงมากเลยนะเหมาะกับราคานะครับราคา1,500 1,600โดยประมาณนี้ผมก็แนะนำนะสำหรับใครที่ชอบ EXIA และชอบตัวใหญ่ๆนะฮะก็ตัวนี้ก็ น่าจะโอเคนะแต่ผมเอาไปเทียบกับพวก Master Grade พวก Perfect Grade คงจะไม่ได้นะฮะอันนั้นจะละเอียดเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะอันนี้ละเอียด เหมือนว่าผมเหมือนกับว่า เอาความละเอียดของระดับ high grade มาขยายแล้วก็เพิ่ม detail ของชิ้นส่วนเข้าไปนะฮะเพิ่มพวก detail พวกร่องพวกต่างๆเข้าไปเท่านั้นเองนะส่วนอื่นก็เหมือนเรื่องพวก high grade ครั้งหน้าเจอกันกับ Red Frame Master Grade ครับส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันครั้งต่อไปครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณที่รับชมนะขอบคุณที่ติดตามนะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ บาย
I'm looking outside my window. I try to see where my life goes. I just don't know how it slipped out. There must be some kind of plan. Every person could be you though. A pretty guy with a halo. But who am I kidding?